แน่นอนนะครับอยู่กับผมวันนี้อยู่กับรถสวยเหมือนเดิมนะวันนี้ผมมีกระบะนะครับสี่ประตูออโต้เครื่อง สามพัน นะปี สองพันสิบห้า นะครับจะเป็นรุ่นอะไรนี่เลยนะ Isuzu Dmax สามจุดศูนย์ Z Prestige เกียร์ออโต้ราคา ห้าแสนสามหมื่นห้าพัน บาทครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ เอฟ ซี ครับวันนี้อยู่กับผมเนทออโต้คนเดิมนะครับวันนี้ผมมาพร้อมกับกระบะสี่ประตูนะเป็นสีขาวมุก นะเป็นเครื่องยนต์ สามพัน นะเป็นเทอร์โบไฟฟ้านะเป็นตัวท็อปนะเป็นตัว Z Prestige นะครับคันนี้อยู่ด้านหลังของผมคันนี้นะครับคือ Isuzu Dmax สามจุดศูนย์ Z Prestige เกียร์ออโต้นะครับเทอร์โบ วี จี เอส นะครับคันนี้เป็นสี่ประตู Highlander นะปี สองพันสิบห้า นะครับแต่ว่าราคาเนี่ยผมบอกเลยว่าเบามากนะครับคันนี้ราคาเพียง ห้าแสนสามหมื่นห้าพัน บาทนะห้าสามห้านะครับได้เครื่องยนต์ สามพัน เกียร์ออโต้ นะครับเป็นตัวท็อปด้วยนะเป็นตัว Z Prestige ก็คือจะมีหน้าจอนะครับแล้วก็ตัวเบาะเป็นไฟฟ้านั่นเองนะครับคันนี้เข้ามาใหม่นะครับไฟหน้าเหมือนเดิมนะเป็นโปรเจคเตอร์ นะครับดวงหลักเป็นโปรเจคเตอร์นะครับมีแค่ไฟสูงที่เป็นหลอดไส้นะครับแล้วโคมด้านในก็จะเป็นลมสีดำไว้ นะครับตัวไฟเลี้ยวอยู่นี้ นะครับตัว Daytime ของปี สิบสี่ สิบห้า เนี่ยจะย้ายมาอยู่ด้านล่าง นะครับจะย้ายไปอยู่ช่วงด้านล่างตรงนี้นะครับเป็น Daytime Running Light นะครับจะติดทั้งวันทั้งคืนเลยนะครับตัวกระจังหน้าเป็นโครเมียม นะครับตรงรุ่นนะครับโลโก้โครเมียมนะครับไฟหน้าซ้ายขวาโคมใสๆแท้เดิมโรงงานเลยแบบนี้ นะครับ Daytime ไฟโปรเจคเตอร์นะครับคันนี้หลักๆหลักๆเลยนะผมมองว่าหนึ่งได้ปีรถ สองได้สีนะครับสามได้ตัวท็อป นะครับแล้วคันนี้ก็เพิ่มเติมไปที่นี่อีกรอบอีกอย่างหนึ่งนะครับก็จะเป็นตัวล้อแม็ก นะครับเป็นล้อแม็กแล้วก็ตัวยางที่เป็นยาง soft นะครับเป็นทรงยีราฟแคะล้อแม็กก็จะเป็น two-tone นะครับด้านนอกเนี่ยขอบด้านนอกออฟลึกนะครับก็จะเป็นสีทองไหมนะตัดกับสีตัวแม็ก ที่เป็นตัวสีดำ gloss high black นะเป็นดิสเบรกคู่หน้าแล้วก็ชุดช่วงล่างเดิมๆพ่นกันสนิมมาด้านใน นะครับนะเนียนๆเลยข้างในนะไม่มีเคาะไม่มีปากนะครับตัวนี้ได้เป็นตัวสูงนะ Highlander นะโลโก้ก็จะติดเป็น Highlander ถ้าเป็นตัวเล็กตัวต่ำมันก็จะเปลี่ยนเป็นพวกอ่า Space Cab หรืออะไรต่างๆนะครับกระจกมองข้างปรับไฟฟ้าอยู่แล้วนะตัวนี้ตัวท็อป นะครับฟิล์มนะติดให้ใหม่หมดเลยมืดตึบ นะครับกระจกอีซูซุแท้เดิมโรงงาน นะครับคันนี้เป็นกระจกที่เป็นกระจกนิรภัยนะมันทำงานควบคู่กับตัวรีโมทที่เป็น smart keyless แบบนี้ นะครับตัว Highlander อีกอย่างหนึ่งเนาะที่ขาดไม่ได้นะครับ พวกชุดโป่งล้อ wide body ด้านหน้าด้านหลัง นะครับแล้วก็ตัวบันไดด้านข้าง นะครับอันนี้บ่งบอกถึงความเป็น Highlander นะครับด้านหลังคันนี้เป็นดรัมเบรก นะครับเป็นดรัมเบรกแต่ว่าเราพ่นกันสนิมมาให้แล้วนะเราพ่นหมดเลยนะทั้งคันเลยนะกันสนิม นะครับคัดทรงคัสซีนะล้อยางเบิกใหม่นะยางปียี่สิบเอ็ดนะเป็นทรงแบบยีราฟแคะ นะถือว่ารถสมบูรณ์มากนะในราคา ห้าแสน สามหมื่นห้าพัน บาทนะครับ เอฟ ซี จะหารถที่เป็นสี่ประตู Highlander สวยๆ สีขาวแบบนี้นะ ผมบอกเลยว่ายากนะครับวันนี้ทอโต้จัดให้นะครับ คันนี้ก็ไฟท้ายเดิม ดวงบน แอล อี ดี ดวงล่างหลอดไส้ ไฟถอยเป็นหลอดไส้ นะครับ ตรงนี้เป็นโลโก้ ทรี ดี นะครับ เป็นโลโก้นูนๆนะ Isuzu D-Max นะครับ มือเปิดเป็นโครเมียม นะครับ พอเป็นตัว Z Prestige เนี่ยจะมีกล้องมาด้วยนะจะมีกล้องมาตรงนี้ นะครับ แล้วก็โลโก้ตัวนี้ก็บ่งบอกถึงเครื่องยนต์ สามจุดศูนย์ นะครับ ดี ดี ไอ เอ่อ ดี ดี ไอ วี จี เอส ก็คือตัวเทอร์โบไฟฟ้านะครับ โลโก้ Z Prestige ก็คือบ่งบอกความเป็นตัวท็อป D-Max มันจะมีตัวสูงจะเริ่มต้นเป็นตัว Z นะถ้าโฉมนี้นะจะเป็นตัว Z Z Prestige นะครับ ถ้าเป็นโฉมใหม่ก็จะเป็นตัว แอล ดี เอ ตัว Z Z Prestige นะครับ มันจะแยกแบบนี้ นะครับ แล้วคันนี้นะ liner เบิกใหม่ นะ เบิกใหม่หมดนะ รถสวยๆนะครับ ไม่มีรอยการใช้งานเลยนะ แล้วก็โครงสร้างด้านท้ายนะครับ เป็นองค์เม็ดอาร์คเดิมหมดเลย นะครับ รถโครงสร้างเดิมยันฝั่งนู้นเลย นะครับ นะถือว่ารถสมบูรณ์นะครับ เดี๋ยวไปดูภายในห้องโดยสารนะครับ กับตัว Isuzu Dmax Z Prestige ตัวนี้นะระบบค่อนข้างเยอะนะครับหนึ่งเลยพอเราเข้ามาจะเห็นโทนสีเบาะ นะครับ มันจะไม่ใช่สีดำนะ นะมันจะไม่ใช่สีดำถ้าเป็นตัวเนี้ยถ้าเป็นตัว Low ที่เป็นตัว L หรืออะไรต่างๆ เบาะจะเป็นเบาะผ้า แต่คันนี้เป็นเบาะหนังแล้ว เป็นเบาะหนัง เป็นสีเข้มๆสีเม็ดกาแฟนะครับ เป็นสีเข้มๆแบบนี้ นะครับ แล้วก็มีพรมมีอะไรให้เรียบร้อยนะ มี sound light surround นะ อยู่บนหลังคาสองฝั่ง นะครับ มีบาร์โหนให้เรียบร้อย กระจกก็เป็นไฟฟ้าสี่บานนะครับ ออโต้บานคนขับ นะครับ กุญแจเป็น smart keyless นะครับ คันนี้ก็เป็นเบาะไฟฟ้าคนขับ นะเบาะไฟฟ้าคนขับเกียร์ออโต้ นะครับ ตัว Highlander ที่เป็นตัวท็อปที่ผมบอกว่าเป็น Z Prestige เนี่ยมันมีความแตกต่างก็คือตัว แอร์ นะแต่ผมขออนุญาตสตาร์ท ตัว แอร์ ตัว แอร์ นะครับแล้วก็ตัวจอ ถ้าเป็นตัวธรรมดามันจะไม่มีอย่างนี้ นะครับตัว แอร์ ตัวจอนะจอตัวนี้ก็เชื่อมต่อบลูทูธได้นะครับมันจะมีที่ใส่ Memory อะไรต่างๆ เพราะว่าตัวนี้มันเป็น Navi นะว่าแต่ว่ามันเป็น Navi ขนาด ตัวช่วงปี สิบสี่ สิบห้า จอมันจะเป็นแบบนี้ ถ้าเป็นตัวปี สิบหก สิบเจ็ด จอมันจะลึกลงไปเลย แล้วมันก็จะไม่ค่อยมีปุ่มตรงนี้ นะครับ จอเป็น touch screen นะครับรองรับเนี่ยอันนี้มี Navigator ให้เรียบร้อย นะครับบลูทูธนะ Dolby Digital ก็คือเสียงออกมาแบบเต็มระบบนะครับระบบแอร์เป็น automatic นะแอร์เป็น automatic นะเป็นปุ่ม Push Start นะปุ่ม Push Start ตรงนี้นะครับ แล้วก็คันนี้เลขไมล์อยู่ที่ หนึ่งแสน ห้าหมื่นกิโล นะหนึ่งแสนห้าหมื่นเจ็ดร้อยห้ากิโลนะครับพวงมาลัยเป็นสามก้าน multifunction ฝั่งซ้ายนะจะไม่มี cruise control แค่อย่างเดียว นะจะยังไม่มี cruise control นะแต่พวงมาลัยเป็น multifunction นะเกียร์เป็นอัตโนมัตินะ พี อาร์ เอ็น ดี นะปรับเป็น Tiptronic ได้นะเกียร์คันนี้นะปรับเป็น Tiptronic ก็คือปรับเป็น manual ก็คือตบกลับมาอย่างนี้ นะครับจะดันขึ้นหรือดันลงก็ได้เป็นการ change เกียร์ในตัว นะครับถ้าเราไม่ใช้เราก็ดันกลับนะเกียร์ก็จะทำงานตามสมองเกียร์ตามปกติ นะครับคันนี้ถือว่าคุ้มนะได้เบาะไฟฟ้าราคา ห้าแสนสามหมื่นห้าพัน บาท นะครับกับรถโครงสร้างเดิมๆสวยๆกระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้าสีเดิมทั้งคัน นะแล้วก็ตัวเครื่องยนต์ที่เป็นขนาด สามพัน จริงๆเหมาะมากเลยนะรถเป็นเกียร์ออโต้และได้เครื่องยนต์ สามพัน เนี่ยเพราะว่ากำลังเครื่องมันเยอะนะครับ นะใครอยากใช้เกียร์ออโต้ก็ดูเป็นเครื่องยนต์ สามพัน ไปแล้วกันนะอันนี้ก็ห้องเครื่อง ตัวนี้น่าจะเป็นยูโรโฟร์นะครับมันจะเป็นฝาสีทองทองแบบนี้ นะเป็น วี จี เอส Turbo แล้วก็โครงสร้างตัวรถหัวน็อต ไม่มีขยับนะบนล่างแก้ม นะสองจุด นะครับคานนะเดิม นะคานหน้าเดิมหมด ในช่วงนี้ก็เดิม นะครับสะอาดสะอาดเลยแผ่นพวงแผ่นเพจนะเดิมเดิมอยู่ครบ นะแบตเตอรี่เป็นแบตแห้งนะโครงสร้างเดิม นะครับคันนี้ถือว่าสวยสวยแล้วก็สมบูรณ์มากๆนะครับกับ Isuzu Dmax สามจุดศูนย์ Z Prestige นะครับ วี จี เอส Turbo สีขาวคันนี้ถ้าใครสนใจนะผมบอกเลยว่าได้ตัวท็อปได้สีได้สีประตูได้ล้อแม็กได้เลขไมล์น้อยได้ปีสิบห้า ได้ราคาประหยัด ห้าแสนสามหมื่นห้าพัน บาทนะครับใครสนใจก็ติดต่อเข้ามาตามไลน์แอดแล้วก็เบอร์โทรได้เลยนะครับแล้วก็มาทดลองขับ นะได้ที่บริษัททอโต้ติดถนนใหญ่สุวินทวงศ์นั่นเองนะครับแล้วพบกันครับกับผมเนสทอโต้ครับขอบคุณครับ